สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางพิลา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มกับหญิงสาวต่างหมู่บ้าน พวกเขาทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลายปี ทั้งสองรักกันมากแม้ระยะทางจะอยู่ห่างไกลกันมากเจอหน้ากันได้แต่ละครั้งยากเย็นแสนเข็ญแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อพวกเขา วันหนึ่ง ชายหนุ่มจำเป็นต้องออกไปทำงานไกลต่างที่หลายเดือน ด้วยระยะทางที่เป็นอุปสรรครวมทั้งความรักและความคิดถึงที่มีแด่หญิงสาวนั้นมีมากเหลือเกิน การกับพิมพ์จึงออกมาเจอกันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ที่เขาทั้งสองนัดเจอกันเป็นประจำ ก่อนเดินทางการได้มอบคำมั่นสัญญาให้กับพิมพ์เอาไว้ ว่าจะเก็บเงินซื้อแหวนเพื่อมาขอเธอแต่งงาน โดยเขาได้บอกกับหญิงสาวว่าในวันเสาร์แรกของเดือน 4ในปีหน้า ให้เธอมารอที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ และเขาจะกลับมาหาเธอพร้อมกับแหวนรวมทั้งใช้ชีวิตด้วยกัน จนกระทั่งเวลาผ่านไปชายหนุ่มก็เก็บเงินซื้อแหวนได้สำเร็จและเมื่อถึงวันเวลาที่การนัดกับพิมพ์เอาไว้เขาก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปเจอกับคนรัก แต่ในขณะที่เขากำลังเดินทางไปเพื่อหาหญิงสาวก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ระหว่างทางได้มีโจรชั่วดักปล้นเงินทองจากเขา และด้วยความโหดเหี้ยมรวมทั้งกลัวความผิดพวกมันจึงได้ฆ่าชายหนุ่มเพื่อปิดปาก ทางฝั่งของพิมพ์ก็มารอการที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตามนัด ซึ่งเขาเองไม่รู้เลยว่าชายหนุ่มนั้นได้ตายไปแล้ว เธอเฝ้ารอเขาที่ต้นไม้ใหญ่ตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ พิมพ์รอการตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแต่ยังคงไร้วี่แววของคนรัก เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความรักที่เธอมีให้กับการไม่เปลี่ยนแปลง เธอยังคงมารอการอยู่ตรงที่เดิมทุกวัน ทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเวลาล่วงเลยผ่านไป1 ปีเต็ม ยังคงไร้วี่แววของชายหนุ่มที่คิดถึง เธอจึงแน่ใจแล้วว่า ชายคนรักทิ้งเธอไปแล้วจริงๆ วันเวลาล่วงเลยผ่านไปนานหลายปีณหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้ง แต่เขายังคงจำเรื่องราวของชาติที่แล้วได้ทุกอย่าง จนเมื่อเขาเติบโตเป็นชายหนุ่มเขายังครุ่นคิดถึงเรื่องราวในชาติก่อน ชายหนุ่มตัดสินใจออกตามหาหญิงสาวคนรักในอดีตอีกครั้ง เขากลับไปยังต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านเพื่อหวังว่าจะได้เจอกับหญิงสาวอันเป็นที่รักของเขาด้วยใจที่ยังคงซื่อตรงในความรักที่มี ในระหว่างเส้นทางไปยังต้นไม้ใหญ่นั้น เขาได้เดินสวนกับหญิงสาวที่หน้าตาละไม้คล้ายคนรักในอดีตของเขาเป็นอย่างมาก เขาจ้องมองไปที่หญิงสาว ไม่นานนักเขาก็แน่ใจว่า เธอคือคนรักของเขาในอดีตอย่างแน่นอน พิลา ชายหนุ่มเอ่ยทักขึ้นด้วยสีหน้าดีใจ
เจ้าเรียกข้าหรือ แต่ข้าไม่ใช่พิลาหรอกนะ ข้าชื่อพลอย เจ้าจำคนผิดแล้ว
หญิงสาวตอบกลับเขาด้วยสีหน้างุนงง เขาจึงคิดได้ว่า หญิงสาวคนนี้คงจะเป็นแค่คนหน้าคล้าย เพราะหากเป็นพิมพ์คนรักของเขาจริงด้วยวันเวลาที่ผ่านไปหน้าตาของเธอคงจะดูแก่กว่าหญิงสาวคนนี้ ชายหนุ่มยังคงเดินมุ่งหน้าไปยังต้นไม้ใหญ่ เมื่อเขาไปถึงที่แห่งนั้น เขาได้พบเจอกับหญิงคนหนึ่งซึ่งกำลังนั่งหันหลังให้เขาอยู่ แค่เพียงเห็นจากด้านหลังเขาก็มั่นใจว่า เธอคนนี้ต้องเป็นหญิงคนรักของเขาที่เฝ้าตามหาอยู่อย่างแน่นอน ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาหญิงคนนั้นด้วยความมั่นใจก่อนเรียกชื่อของเธอเบาๆณช่วงเวลานี้หัวใจกำลังเต้นสั่นไหวด้วยความตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม่พิลา ทันทีที่เขาเรียกชื่อนั้นหญิงสาวก็หันไปทางต้นเสียงด้วยสีหน้าแปลกใจรักคนสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครเรียกเธอแบบนี้มาก่อนนอกเสียจากชายคนรักในอดีตของเธอคนเดียวเท่านั้น เธอจึงไต่ถามเพื่อหาความว่าเขาเป็นใคร ทำไมถึงเรียกชื่อนั้นของเธอได้ ชายหนุ่มจึงอธิบายว่าเขาคือคนรักในอดีตของเธอที่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่ และแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเขาในชาตินี้จะเปลี่ยนไป แต่ความทรงจำและความรักของเขาในอดีตยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง หญิงสาวที่ได้ฟังพลันตกใจ แม้ว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นเรื่องจริงทว่าเธอยังคงไม่เชื่อรวมทั้งไม่ไว้ใจชายคนนี้สักทีเดียว ชายหนุ่มเมื่อเห็นว่าฝ่ายหญิงยังไม่เชื่อตนจึงเล่าต่อไปถึงเรื่องราวในอดีตและการนัดหมายรวมทั้งสถานที่ต่างๆจนถึงเรื่องที่ตนถูกฆ่าระหว่างทางด้วย ฝ่ายหญิงได้ฟังเช่นนั้นก็เริ่มเชื่ออย่างสนิทใจโดยไร้ข้อกังขาใดๆอีกต่อไป เพราะสิ่งที่ฝ่ายชายบอกมาทั้งหมดนั้นล้วนมีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ ด้วยความคิดถึง ทั้งสองก็สวมกอดกันแนบแน่นด้วยความรัก จากนั้นชายหนุ่มบอกกับเธอว่า ข้าขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ขอให้ข้าได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อครั้งอดีต หญิงสาวไม่ทันจะได้ตอบกลับมีเสียงของอีกคนแทรกขึ้นมาขัดจังหวะเสียก่อน
แม่
ทั้งสองหันไปมองตามเสียงนั้นก็เห็นมีหญิงสาวอ่อนวัยกับชายวัยกลางคนยืนอยู่ พวกเขามองมายังคนทั้งคู่ด้วยสีหน้าที่เกิดคำถามมากมาย เมื่อเห็นดังนั้นชายหนุ่มเริ่มเข้าใจได้ในทันทีว่าคนรักของเขาในอดีตนั้น ตอนนี้ได้แต่งงานมีครอบครัวไปเสียแล้ว และหญิงสาวที่เขาเดินสวนกันในตอนแรกก็คือลูกของอดีตคนรักของเขานั่นเอง
แม่คุยกับใคร
ลูกสาวเอ่ยถามแม่
เขามาถามทางนะลูก
แม่อำอึ้งตอบ งั้นเดี๋ยวพิมพ์ตามมานะฉันทำกับข้าวไว้แล้ว สามีของพิมพ์พูดเสริม เมื่อพ่อกับลูกกลับไปแล้ว อดีตหญิงคนรักของชายหนุ่มจึงบอกกับเขาว่า
ใช่ ข้าแต่งงานมีครอบครัวและลูกแล้ว ขอบคุณเจ้าที่ยังรัก และไม่เคยลืมสัญญาที่มอบให้กับข้าเลย แต่ความรักของเราคงเป็นไปไม่ได้ ข้าขอให้เจ้าลืมเรื่องราวในอดีตไปเสียนะ
เธอรู้สึกขอบคุณที่ชายหนุ่มยังรักและไม่เคยลืมคำสัญญาที่มอบให้กับเธอเลย ตอนนี้เธอมีครอบครัวและอายุก็เริ่มมากขึ้นตามวัยเธอจึงบอกให้ชายหนุ่มไปใช้ชีวิตตามเส้นทางใหม่ของเขา รวมทั้งลืมเรื่องราวในอดีตไปเสีย แม้ว่าชายหนุ่มจะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่เขามาช้าเกินไป แต่เขาต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่า ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมในอดีตอีกแล้ว ตอนนี้เขาได้มีชีวิตในภพชาติใหม่ ชีวิตใหม่ ที่กำลังเรียกร้องให้เขาตามหาเส้นทางของตัวเอง เขาจึงตัดสินใจปลดเปลื้องพันธนาการที่ติดค้างในอดีตให้หมดสิ้น และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ของเขาอีกครั้ง และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางพิลา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ